นมินิซานต้า อยากได้เฮลิคอปเตอร์บังคับเหรอถ้างั้นขอให้พ่อซื้อให้ก็ได้นี่นะ
ก็เมื่อเช้าลองขอแล้วแต่ว่า
ปีนี้โนบิตะจะขออะไรจากซานตาคลอสล่ะฮะ
ขอเฮลิคอปเตอร์วิทยุบังคับที่บินได้จริงๆนะฮะพ่อ
หาว่าไงนะขออะไรที่มันถูกกว่านั้นจะ มีประโยชน์กว่านั้นไม่ได้หรือไง
อืม
เฮ้ยจริงด้วยหนังสือดีกว่านะ เอาเป็นหนังสือประวัติคนสำคัญดีกว่าเอาแบบนี้แหละอ่ะพอไปก่อนแล้วนะ
อืมอืม
เพื่อนๆเขาก็มีกันหมดทุกคนเลย ทำไมเราไม่เคยได้บ้างเนาะ โดราเอมอน
ใจเอ้ยโอ้ยอะไรจะขอเฮลิคอปเตอร์กับฉันละสิ
โธ่
นายก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยฉันรู้ทันอยู่แล้วนะ
รู้ทัน
นี่ไงมินิซานต้า อย่างเช่นถ้านายอยากจะได้การ์ตูนก็แค่เขียนว่าการ์ตูนแล้วก็ส่งถึงโนบิตะไปเลยแล้วนายก็พับแล้วก็ใส่เข้าไปในปล่องไฟแล้วก็ตั้งเวลาเอาไว้นะเออ เอาเป็น1 นาทีก็แล้วกันทีนี้เราก็แค่รอเท่านั้นนะ
อืม
ไม่เป็นไรรอเดี๋ยวมา
อืม
ทนหน่อยทนหน่อย ติ้ง
ฮะซานตาคลอส เออ เออ ทำไมการ์ตูนเล่มเล็กจังเลยอ่ะ
อ้าวก็มินิซานต้านี่นะของขวัญก็ต้องมินิไปด้วยแกเล่านายก็ใช้แว่นขยายอ่านเอาเองสิ
<laughs> จริงด้วย
<laughs>
เฮลิคอปเตอร์วิทยุบังคับ อ่ะส่งให้ที
จะไม่ได้สิคริสต์มาสอีฟแต่มันคืนนี้ต่างหากเราฉันว่ารอถึงเวลานั้นก่อนดีกว่านะถ้างั้นตั้งเวลาเอาไว้ที่เที่ยงคืนกันแล้วกัน
โอ้ยต้องรออีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ จะให้ของขวัญคริสต์มาสฉันอย่างนั้นเหรอโนบิตะเนี่ยนะ
อืมอยากได้อะไรบอกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจฉันให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แหมแต่ว่าถ้าเป็นของที่โนบิตะให้ได้ก็ช็อกโกแลตสักแท่งก็แล้วกันนะ
โอ้ย อย่าทำเป็นเล่นสิเอาอย่างอื่นอย่างที่เธออยากจะได้นะอะไรก็ได้ บอกมา
อ๋อแต่ว่าโนบิตะน่ะไม่มีทางให้ฉันได้นี่นา
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าคืนนี้ซานต้าจะเอามาให้อยู่แล้ว
ซานต้าเหรอ
ซานต้าเหรอ
แล้วเราก็แค่รอเท่านั้นเองจริงๆนะของฉันนะยังขอเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุเลยอ่ะ
จริงเหรอถ้างั้นฉันก็มีของที่อยากได้มากที่สุดด้วยนะฉันอยากได้วิทยุมานานแล้วแต่คุณพ่อบอกให้รอโตกว่านี้ก่อนทุกทีเลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมงั้นเธอก็สบายใจได้เลยคืนนี้ซานต้าจะเอาวิทยุมาให้เธอเองแหละ
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะ
แล้วนายจะให้อะไรฉันเหรอฮะ
คือ <laughs> จะเอาอะไรก็ได้ นายบอกมาสิ นายอยากได้อะไร
งั้นเหรองั้นขอเป็น
เอ้ย
mini car 100 คันเลยนะทั้งซุปเปอร์คาร์รถตำรวจรถเพลิงเอาทุกอย่างให้ครบเลย
โอ้โห อ๋อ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 ได้
ได้เปล่าล่ะฮะ
mini car นะ
100 คันเต็มนะ
100 คันเลย
บู ใช่
ว้าชิวโอ้ย
เอายังไม่หลับอีกเหรอเนี่ยฮะ
ก็มันตื่นเต้นจนนอนไม่หลับอะสิ
อ๋ออดทนอีกนิดเดียวนะนายลองดูนาฬิกานั่นสิ
หืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เที่ยงคืน <laughs> ชัยโย เย้เฮลิคอปเตอร์วิทยุบังคับแต่ว่าลำแค่นี้เองอ่ะเอ้ย <laughs> เย้สนุกจังเลยอ่ะ <laughs> แล้วซานต้าล่ะ กำลังจะไปหาชิซุกะสินะ
อืมอืมอืม อืม ไปตามไป
อ๋อประตูล็อกอยู่ก็เปิดได้ด้วย ฮะ วิทยุแบบมินิจริงๆด้วยลองเปิดดูหน่อยดีกว่า
อ๋อ เฮ้ย นี่ใครกันนะมาแกล้งกันแบบนี้
นี่โดราเอมอนนายว่าชิซุกะจะดีใจมะ
ฮะ อ๋อดีใจอยู่แล้วล่ะ
<laughs> เนอะ
เออเออเออ
อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยหนาวจังเลยมันโทษช้าจะมัดมัวทำอะไรอยู่
เอ้ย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 
อาเจ้า
เอ้ยเอ้ยหนีเร็วเร็ว
เฮ้ยหนาว
เอ้ยเอ้ย
เลิกไล่ได้แล้วนะ
เร็วรีบไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ยังไล่อยู่อีก
ไล่อีกเอ้าโอ้ยเร็วเร็วหนีเร็ว
เอ้ยเลิกได้แล้ว เอ้ยเลิกได้แล้ว
เลิกไล่สักทีดิ
เฮ้ย ทำไมมาช้าจังเลยแล้วมินิคาร์100 คันของฉันอยู่ไหน
นั่นก็แบมือออกมาสิเร็ว
ฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ลองดูที่มือนายดีๆนะ
ฮะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ของขวัญมินิจากมินิซานต้าก็ต้องเป็นมินิ mini car ไงเล่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีดิ
อะไรกันเนี่ยถอเจ้า อ้าวของขวัญจะปลิวหายไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีอยู่ไหนอยู่ไหนเล็กนิดเดียวเองอ่ะปลิวไปไหนแล้วอ่ะไม่เจอเลยอ่ะ
เจ๋ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยไปดีกว่า
ไปดีกว่า
เดี๋ยว